แต่ไปดูของจริงก่อนมันจะใส
ตัวตัวจริงก็น้ำใสอย่างนี้นะ
<laughs>
ถ้าอากาศดีนะถ้ามีแดด
ของจริงอ่ะมันจะใสแบบนี้ไหมอ่ะ
ใสลูก
ใสครับ
พี่เขาบอกใส
ใสปิ๊งเลย
<laughs>
ที่
มาครั้งแรกค่ะ ยังไม่รู้
ครับ
เนี่ยขากลับเนี่ยนะเราจะมาถึง
ถ้าครั้งที่สองหนู
กินทั้งวันเลยนะ
ใกล้ถึงแล้ว
จะถึงแล้วเนี่ยครับข้างหน้า
ถาวรบีช
ไม่ได้ซื้อน้ำมาเลยเนี่ย
อืมเอา
น้ำมีลูก
แป๊บเดียว
เนี่ยครับช้างจะอยู่ตรงเนี้ยเจ็ดแปดเชือก
ครับดูช้างอ่ะ
ข้างบนเนี่ย
อืม อืม
มันอยู่ข้างบนเนี่ยเจ็ดแปดเชือก
ไง
อืม ช้างดูด้วยดู
เดินออกมาถ่ายรูปได้ครับแต่ก็จะ
ค่ะ
สวัสด
อยู่แค่ช่วงีเสาไฟฟ้านะห้ามเข้าไป
น้องช้าง น้องช้าง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วโดนช้างกัดเขาไม่รับประกัน
เห็นฉันไหม น้องช้าง
ใน ในโรงแรมก็มีอยู่ตัวหนึ่ง
น้องช้างเห็นฉันไหม
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ
จะไปกระโดดน้ำเนี่ย
โรงแรมมีอยู่ตัวหนึ่ง
แม่หนูไปดู
ใจเย็นลูก
เนี่ยในโรงแรมมีอยู่ตัว
ในโรงแรมมีลิงด้วยนะพี่
เนี่ยมีอยู่ตัว
เหรอ
อืมเนี่ยลิง
อ๋อ
ลิงนั่งอยู่บนรถเนี่ย เรามองหน้า เองรู้ได้ว่าพ่อว่าเอง
อ้าวก็
ถึงแล้ว
พ่ออยู่บ้านพ่อเรียกหนูว่าลิง
เดี๋ยวไปเช็คอินแป๊บนึง
อดไปเลยดีกว่า
ลิง